รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตนี้มีสองประการที่สำคัญก็คือธาตุกับ นาม กับถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ ทุกท่าน ขอความสุขความเจริญ มาอย่างท่านสาธุชน พุทธบริษัททุกท่าน ในวันนี้ รายการ อยู่เย็นเป็นสุข ของมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย จะได้นำเสนอรายการนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม โดยมีอาตมาภาพพระศรีวินยาภรณ์ คณบดีบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นผู้บรรยาย ที่จะนำท่านทั้งหลาย ให้ได้รับรู้ เรื่องของหลักธรรมการดำเนินชีวิต ที่มีหลักธรรมนั้น เป็นการดำเนินชีวิตที่ไม่สูญเปล่า เป็นการดำเนินชีวิตที่ มีผล ก็คือมีกำไรเกิดขึ้น อย่างน้อยที่สุดก็คือมีความสุข มีความสบายใจ มีความปีติอิ่มใจ ในการดำเนินชีวิตของตัวเอง เพราะว่าจะเป็นชีวิตที่ไม่พลาด ไม่พลาดจากประโยชน์ เป็นชีวิตที่มีความสมบูรณ์อยู่ในตัว จะมากจะน้อยอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับหลักการที่เราท่านทั้งหลายจะได้นำไปปฏิบัติ ดังนั้นในวันนี้ จึงจักได้นำเสนอหลัก การบริหารชีวิต หลักการบริหารชีวิตนั้น เป็นหลักที่ มีความสำคัญ ถ้าหากว่า ชีวิตถ้าขาด การบริหารซะแล้ว ก็จะทำให้ไร้ทิศไร้ทาง ไร้ทิศไร้ทาง เป็นไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่า บรรดาตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เรียกว่า อินทรีย์ หรืออายตนะภายใน ของทุกท่านทุกคนนี้ ได้ประสบพบเห็น ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน กับสิ่งต่างๆ ทำให้เกิดการปรุงแต่ง อารมณ์ขึ้นมา ส่วนมากก็จะเป็นไปในทาง ที่จะทำให้เป็นภาพลบ นั่นก็คือความไม่สบายอกไม่สบายใจ ความทุกข์ร้อนใจ หรือจะเรียกให้เห็นภาพว่าให้เกิดกิเลสนั่นเอง คือเกิดความโลภเกิดความโกรธเกิดความหลง ทั้งหลายทั้งปวงนี้ เกิดขึ้น ก็เพราะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้เอง ที่เข้าไปสัมผัสสัมพันธ์ กับปัจจัยภายนอก ไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรส เป็นสัมผัส โอตภัพธรรมารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง จึงทำให้เป็นไปตาม อารมณ์ของสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ ดังนั้น การบริหารชีวิตนี้จึงมีส่วนสำคัญ ในเบื้องต้นอยากให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่า ชีวิตนี้คืออะไร ใน พุทธธรรม ท่านได้วางหลักเอาไว้ว่า ชีวิตนี้มีสองประการที่สำคัญ ก็คือธาตุ กับนาม หรือเรียกว่ามีรูปกับนาม มีรูปกับนาม รูปในที่นี้ก็คือ สิ่งปรุงแต่งขึ้นมา จากธาตุสี่ขันธ์ห้า จากธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เกิดจาก ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มาปรุงแต่งกันเข้าเป็นรูปเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าชีวิตของเรานั้นก็คือการปรุงแต่ง การปรุงแต่งจากองค์ประกอบหลักดังที่ว่ามานี้ สรุปแล้วก็มีอยู่สองประการ คือนามกับรูป นะนามกับรูป เมื่อรู้จักว่า นามกับรูปแล้ว ทีนี้เราจะบริหารอะไร ก็บริหารนามกับรูปนี้แหละ ถ้าไปบริหารอย่างอื่น ก็จะทำให้ ไม่มีเวลาบริหารนามกับรูป หลักสำคัญในทางพระพุทธศาสนาท่านจึงบริหารนามกับรูป ท่านทั้งหลายก็คงจะได้ยินว่าการบริหารนามกับรูปนี้บริหารได้อย่างไร ก็มีหลักอยู่3หลักด้วยกันเรียกว่าหลักของไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา ศีลก็บริหาร รูปบริหารกายบริหารวาจา สมาธิก็บริหารใจ ปัญญาก็บริหารทั้งกายทั้งใจ ควบคู่กันไปอย่างนี้ เป็นการบริหารที่เพียบพร้อม ไปด้วยกัน แต่สิ่งที่อยากจะนำเสนอท่านทั้งหลาย ได้ทราบถึงการบริหารชีวิตนั้น โดยใช้หลัก3ประการ บางที ท่านทั้งหลายก็จะได้ยินว่าเป็นหลักเป็นหัวใจหลักทางพระพุทธศาสนา ก็ว่าได้ จะต้องบริหารอะไรหนึ่ง คือ จะต้องบริหารด้วยการเว้นความชั่ว คำว่าเว้นความชั่วนั้น คือความชั่วที่เป็นอกุศลทุกอย่าง เราจะไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติ คำว่าทุกอย่างในที่นี้ นักปราชญ์ทางศาสนา ท่านก็รวบรวมเอาไว้ว่ามี10ประการ นะ ถ้าฝ่ายกุศลก็เรียกว่ากุศลกรรมบท10ถ้าฝ่ายอกุศลก็เรียกว่าอกุศลกรรมบท10ประการ ท่านก็แบ่งสาระสำคัญไว้ให้ศึกษาเอาไว้เป็น3ที่เรียกสั้นๆว่า กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3รวมกันแล้วเป็น10ประการ การเว้นจากความชั่ว ก็คือเว้นจาก กายทุจริต วจีทุจริตและก็มโนทุจริต นะ กายทุจริตนั้น คือความชั่วทางกาย อะไรบ้างที่เป็นความชั่วทางกาย ถ้าเรามองย้อนกลับไปยังเรื่องศีล ก็จะเห็นว่าศีลนี่แหละเป็นตัวกำกับ เป็นตัวกำกับกายไม่ให้ทำความชั่ว เพราะฉะนั้นถ้ามองอย่างนี้แล้วก็จะเห็น ไม่ว่าจะพูดเรื่องศีล จะพูดในเรื่องทุจริต จะพูดในเรื่องความชั่วทางกายก็เป็นเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นทำอย่างดีทำ หน้าที่อย่างเดียว พัฒนาอย่างเดียวก็ได้ครอบคลุม ในด้านที่เป็น กุศลและอกุศลไปในคราวเดียวกันทั้งหมดเลย ดังนั้น การละความชั่ว จึงเป็นสิ่ง สำคัญประการแรก ในหลักการ บริหาร ชีวิตของคน ชีวิตของคนจะมีความเจริญก้าวหน้าได้ ถ้าหากว่าไม่นำความชั่ว มาใส่กายมาใส่จิตของตัวเอง จนประพฤติเป็นปกติทำเป็นปกติ ก็เลยแยกไม่ออกว่าอันไหนคือสิ่งไม่ดีอันไหนคือสิ่งดี ก็เนื่องจากว่า เราได้ปฏิบัติได้ทำอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ทุกเวลา เลย แบ่งไม่ออกแยกไม่ได้ ก็เลยใช้ไม่เป็น หลักการทางศาสนามีแต่ว่าไม่ได้นำพาให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตได้ ดังนั้นในข้อแรก หัวใจทางพระพุทธศาสนาก็คือการเว้นความชั่ว คือไม่ให้ปฏิบัติในความชั่ว พอไม่ให้ปฏิบัติในความชั่วนี้ต่อไป เข้าใจว่าท่านทั้งหลายนั้นเกิดความรู้แล้วว่าจะต้องทำอะไร ก็คือให้ทำความดีก็คือความประพฤติชอบ ประพฤติชอบนั้นประพฤติชอบในอะไร ก็ประพฤติชอบในสิ่งของที่คู่กัน ในเรื่องที่คู่กันกับในเรื่องที่เป็นทุจริตเมื่อสักครู่นี้ ก็คือประพฤติในเรื่องที่เป็นสุจริต มีความสุจริตธรรม มีความ ประพฤติที่เป็นกุศล ดังนั้น จึงสรุปให้เห็นว่ากายวาจาใจ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ให้ ใจนี้มีความสำคัญ นะเพราะว่าการกระทำก็ดีการพูดก็ดี ล้วนเกิดจากใจทั้งนั้น ถ้าใจไม่ถูกแล้วกายวาจาก็ไม่ถูกไปด้วย จึงสำคัญที่ใจ เมื่อใจสำคัญดังนี้แล้ว จึงจะต้องอาศัยการพัฒนาใจของเรานี่แหละ ให้เป็นไปในทิศทางที่จะพัฒนาให้ถูกต้องด้วยความ ดีงาม ซึ่งเป็นสิ่งที่มุ่งเน้นในทางหลักทางพระพุทธศาสนา อยู่แล้ว เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นท่านได้สอน ในเรื่องหลักการที่สำคัญ ของการดำเนินชีวิตหรือว่าหลักการศึกษาในทางพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคันถธุระ หรือวิปัสสนาธุระ คันถธุระก็คือการศึกษาทางศาสนาด้วยการ ปฏิบัติศึกษาคำสอนของพระองค์ท่าน ไม่ว่าจะในแง่ของกฎระเบียบที่เรียกว่าวินัย ในแง่ของหลักการหลักธรรม ที่เรียกว่า พระสูตร ในแง่ของหลักการที่เรียกว่าพระอภิธรรม อย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วแต่ นี้เรียกว่าเป็นการศึกษาในระบบปริยัติธรรม อันที่สองก็คือในส่วนของปฏิบัติ ในส่วนของปฏิบัติ เรียกว่าปฏิบัติธรรม คือการศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติ คำว่าลงมือปฏิบัตินี้ปฏิบัติเอาอะไรปฏิบัติก็เอาใจปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการ อบรมเพื่อให้เกิดการพัฒนาใจไปในทิศทางที่ถูกต้องที่ดีงามได้ ดังนั้น การพัฒนาชีวิต การบริหารชีวิตของคนเรา จะได้ประสบความสำเร็จได้ ในประการที่สองนั้น คือ ต้อง ปฏิบัติชอบ ทำให้ชีวิตมีความสะอาดสามทาง ทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ ต่อมาประการที่สาม ชีวิตจะมีการพัฒนาได้ ต้องเป็นชีวิต ที่ พัฒนาด้านจิต นะพัฒนาด้านจิต ถ้าดูใน มัชฌิมาปฏิปทาหรือมรรคมีองค์8แล้วนั้น ท่านได้ยกเอาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ เป็นตัวปัญญาเอาไว้ในเบื้องต้น ก็เพื่อให้เห็นความสำคัญ หลักการทางศาสนา โดยเฉพาะพระพุทธศาสนานั้นให้เห็นว่า ทางพุทธศาสนาท่านเน้นในด้านปัญญา ถ้าหากว่าชีวิตที่ไม่ใช้ปัญญาแล้ว ก็จะเป็นชีวิตที่มีความ ขาดความสมดุล ในการดำเนินชีวิต เพราะ ดังที่กล่าวในตอนต้นว่า ชีวิตคนเรานั้น มีองค์ประกอบหลักอยู่สองหลักด้วยกันคือกายกับใจ กายก็สำคัญใจก็สำคัญแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือใจ ดังนั้นเมื่อรู้ว่าใจสำคัญที่สุดทำอย่างไร เราจะบริหารใจของคน ของตัวเรานั้น ให้เป็นไปในแนวทางที่ถูกต้อง ที่ดีงาม การบริหารใจที่ถูกต้องที่ดีงามนั้นต้องบริหารด้วยหลักการ พระพุทธเจ้าท่านได้วางหลักการเอาไว้ให้เหมาะเจาะเหมาะสม กับบุคคลทุกเพศทุกวัย เพื่อให้เห็นว่า ใจมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต ถ้าใจไม่ดีพอแล้วการดำเนินชีวิตก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยาก เป็นเรื่องที่บริหารจัดการได้ยากที่สุด ก็คือชีวิตของคนเรานี่แหละ แม้แต่มีหลักธรรมเป็นเครื่องบริหารแล้ว ก็ยังมีความพลั้งเผลออยู่ตลอดเวลา มีความประมาทอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า นะเพราะฉะนั้นท่านจึงต้องให้ มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา อยู่ด้วยการไม่ หลงละเลง ไม่ล่วงละเมิดต่อหลักคุณธรรมใดๆทั้งสิ้นเลย ท่านจึงให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต การที่มีหลักการบริหารชีวิต โดยการประกอบในทาง ที่ทำให้จิตใจได้รับการพัฒนานั้น จึงมีความจำเป็นมีความสำคัญ ในอันดับต่อมา เรียกว่าทำจิตของตัวเองให้ผ่องใส นี่คือหลักการหัวใจทางพระพุทธศาสนา ทำใจของตนให้ผ่องใส ให้ผ่องใสด้วยอะไรก็ด้วยการภาวนา ถ้าเห็นอย่างนี้แล้ว เราก็มองเห็นว่า คนเราที่มีอยู่ทั่วไปนั้น มีอยู่3ระดับด้วยกัน ระดับปุถุชน ก็คือคนทั้งหลาย ที่ยัง อยู่ใน ความ ทุกข์ความสุข ทางใจ ที่ยังเกือกกลั้วไปด้วยอำนาจของกิเลส อำนาจของตัณหาอำนาจของอุปาทานความทะยานอยากทั้งหลาย โดยไม่มีที่สิ้นสุด แล้วแต่จะมีอะไรเป็นเครื่องล่อให้เราเป็นไปตามกิเลส จิตของเราก็ดำเนินไปตามนั้น ท่านจึงเรียกว่าเป็นปุถุแปลว่าหนา คือหนาแน่นไปด้วยกิเลส เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่ากิเลสเนี่ยเป็นตัวที่ น้อมใจไปในทางทุกข์ คนฉลาดจึงใช้โอกาสนี้ ในการขัดเกลาใจ ขัดเกลาใจของตัวเอง ขัดเกลาด้วยศีลขัดเกลาด้วยสมาธิ ขัดเกลาด้วยปัญญา ขัดเกลาให้เบาบางเพราะฉะนั้นจึงสามารถเปลี่ยนตัวตน เปลี่ยนคนจากปุถุชนให้เป็น กัลยาณชนได้เป็นคนที่ดีงาม ดีงามด้วยเบญจศีล ดีงามด้วยเบญจธรรม เมื่อคนดีงามอยู่ด้วยกันจึงทำให้เกิดความสุขได้ เกิดความสุขได้ง่ายเป็นเพื่อนที่ดีเป็น มิตรที่ดีเป็นสหายที่ดี เป็นสังคมที่ดีเป็นประเทศชาติที่ดีนี่เรียกว่าเป็นกัลยาณชน หรือบางที่บางแห่งท่านก็ใช้คำว่าเป็นกัลยาณมิตร เป็นกัลยาณมิตรเป็นกัลยาณชนก็คือความหมายอันเดียวกันที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติจากการรู้เท่าทันกิเลสทั้งหลาย และสุดท้ายนั้น ก็คือ ต้องประกอบ จิตของตนเองนั้นให้เกิดปัญญาให้ได้ ให้เกิดปัญญารู้เท่าทัน สิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ จึงเป็นอริยชนคือสามารถกำจัดกิเลสได้อย่างสิ้นเชิง จึงเป็นอริยชนได้ ดังนั้น หลักการที่สำคัญของการบริหารชีวิตของคนเรา ก็ต้องอาศัย หัวใจทางพระพุทธศาสนานี่แหละมาเป็นหลักของการดำเนินชีวิตมาเป็นหลักของการบริหารชีวิตของเรา คือหลักที่ว่าด้วยการละทิ้งความชั่ว หลักการประพฤติตัวเองให้ดีและก็หลักการ ทำจิตของตัวเองให้ผ่องใส ให้ดีให้ชอบให้งาม หลักการทั้งสามนี้ถือได้ว่าเป็นหลักของการบริหารชีวิตของตนเอง ก็ขออนุโมทนา สาธุการกับท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในวันนี้ ในรายการอยู่เย็นเป็นสุขได้นำท่านทั้งหลายได้รู้จัก หลักของการ บริหารชีวิตของตัวเองให้มีความสมบูรณ์ให้มีความสุขดังนั้นจึงขอฝากให้ท่านทั้งหลายได้นำไปวิเคราะห์ ไป ประพฤติปฏิบัติเพื่อเป็นเนื้อหาสาระต่อการดำเนินชีวิตของแต่ละท่านแต่ละคนให้มีแต่ความสุขความเจริญขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเทอญ
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา ที่มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต การวิจัย และบริการวิชาการ พร้อมกับทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา การบวชนั้นแลดี จึงเป็นโครงการที่ ให้บริการวิชาการกับสังคมพร้อมกับทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โครงการนี้ เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัย ได้รับ พระเมตตา จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ผู้เป็นนายกสภามหาวิทยาลัย เมื่อมหาวิทยาลัย ได้ไปกราบทูล ในโครงการนี้ พระองค์ ทรงชื่นชม และก็ ให้ ความอุปถัมภ์ในโครงการนี้ โดยเฉพาะ ว่าเป็นโครงการอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ และให้ใช้วราชบพิตร ในการบรรพชา พร้อมพระองค์ทรงเสด็จลงมาเป็นพระอุปัชฌาย์เองด้วย
เป็นที่อยู่อาศัย ของพระภิกษุสามเณรต้องจับ ก็
ดังนั้น จึงถือว่าเป็นพระเมตตาคุณอย่างยิ่ง ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา จึงเกิดขึ้น ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกัน ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ที่จะทำให้พันธกิจของมหาวิทยาลัยนั้นดำเนินการไปได้ด้วยดี จึงได้ประกาศรับสมัคร นักเรียน ที่มีคุณสมบัติตามที่มหาวิทยาลัยประกาศ เพื่อจะได้มาซักซ้อมทำความเข้าใจ ตลอดถึงคำขวัญ นาคที่จะบรรพชาเป็นสามเณร ดังนั้นโครงการนี้ เราบวชในเดือนธันวาคม ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ ถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยในสิ่งที่สามเณรทั้งหลาย ได้เข้ามาบวช ในโครงการนี้แล้ว ทางมหาวิทยาลัย ก็จะได้จัด เรื่องการอบรมคุณธรรมจริยธรรม และพื้นฐานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทย ดังนั้น จึงเชื่อมั่นเป็นแน่แท้ว่าการที่บุตรหลาน ได้เสียสละ เวลาในช่วงปิดเทอม เข้ามาศึกษาวัฒนธรรมประเพณี ได้เข้ามาบวชแล้ว ย่อมจะเกิดผล กับบุตรหลานของท่านเป็นแน่แท้ จึงขอเจริญพร และก็อนุโมทนาสาธุ กับทุกท่าน ที่ได้ร่วมโครงการ
เกิดความสุขได้ง่ายเป็นเพื่อนที่ดีเป็น มิตรที่ดีเป็นสหายที่ดี เป็นสังคมที่ดีเป็นประเทศชาติที่ดีนี่เรียกว่าเป็นกัลยาณชน หรือบางที่บางแห่งท่านก็ใช้คำว่าเป็นกัลยาณมิตร เป็นกัลยาณมิตรเป็นกัลยาณชนก็คือความหมายอันเดียวกันที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติจากการรู้เท่าทันกิเลสทั้งหลาย และสุดท้ายนั้น ก็คือ ต้องประกอบ จิตของตนเองนั้นให้เกิดปัญญาให้ได้ ให้เกิดปัญญา